สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า รู้หรือยังนะ คนที่เขาทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณเนี่ย เขากำลังได้รับวิบากกรรมอยู่นะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณ นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะ ศัตรูคู่อริของคุณ หรือว่าคนที่เขากลั่นแกล้งคุณ ไม่ว่าจะเป็นกลั่นแกล้งเรื่องอะไรก็ตามนะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ เราก็อย่าไปถือโทษโกรธนะคะ ให้อโหสิกรรมเขาคนนั้นนะคะ แต่ว่าเรามาฟังเพื่อความสนุก เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ตรวจสอบพลังงานของเขาและคุณ ศัตรูคู่อริของคุณนะคะ หรือว่าคนที่ทำร้าย แล้วก็กลั่นแกล้งคุณนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีอะไร มาราศีเมษราศีพิจิก Water ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ เทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎนะคะ แล้วก็แอร์ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หรือว่าวันที่เกิดของคุณและเขา มีเลขสอง เลขห้า เลขหนึ่ง สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณเล่าเรื่องราวของคุณนะ คอมเมนต์น่ารักไว้ใต้คลิปเนาะเรามาดูนะ อักษรย่อนะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาอาจจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอะไรก็ได้นะคะ เป็นชื่อนำหน้านั่นแหละเนาะ เรามาดูกัน อักษรย่อนะ ชื่อเล่นชื่อจริงของเขา ตัว H House บ้าน ตัว U ตัว I ตัว P ตัว G ตัว F นะคะ F flower ตัว A ตัว S O นะคะ S O single ตัว T ก็เป็นพลังงานรวมเนาะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคนที่เขาทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณ เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง เพราะว่าเราอาจจะไปเกี่ยวข้องนะคะ ไปรับรู้วิบากกรรมของเขาเนาะ ก็ขออนุญาตด้วยนะคะ ก็ทำคลิปเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้อยากจะล่วงเกินนะคะ ในเรื่องของเวรกรรมของใคร พลังงานของคนที่เขาทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ คนที่เขาทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณนะคะ พลังงานปัจจุบันเป็น Knight of Cups เป็น Ace of Cups นะคะ เป็น Six of Swords เป็น The Devil ว้าว Page of Pentacles นะคะ เจอเจ้ากรรมนายเวร เขากำลังจะเจอเจ้ากรรมนายเวร กำลังเล่นงานเขาอยู่ นะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ อาจจะใช้คำพูดนะคะ คำพูดที่แบบมันรุนแรงนะคะ ต่อว่าต่อขานเขา แล้วก็ทำให้เขาแบบหนีไม่รอดอะนะคะ เป็นประมาณที่แบบว่า เหมือนคนคนนี้ สิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เหมือนเขาได้เจอแบบเดียวกันเลยอะนะคะ ในเรื่องของการกระทำคำพูด ที่เขาพูดจาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ แต่งเรื่องแต่งราว พยายามทำให้คุณพ่ายแพ้ ให้คุณยอมแพ้ ให้คุณจนตรอก ให้คุณจนมุมนะคะ ด้วยเรื่องราวต่างๆนะ เขาใส่สีตีไข่นะคะ สร้างเรื่องสร้างราว แล้วเขาก็โดนเหมือนกันด้วย มีคนไปรู้เรื่องราวของเขา มีคนไปรับรู้เรื่องราวของเขาว่าคนคนนี้ไปแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วทำให้ความลับมันเปิดเผยนะคะ เขาคิดว่าไม่มีคนรู้อะ ในสิ่งที่เขาทำ เขาคิดว่าไม่มีคนอื่นรู้เลยนะคะ ในเรื่องราวที่เขาทำเนี่ย สุดท้ายแล้วความลับมันก็แตกนะคะ ความลับแตกเขาปิดไม่อยู่อ่ะ ปิดไม่มิดนะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิดเลย ทั้งๆที่เขารู้สึกว่า เออ เขาอาจจะเป็นเล่านะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนรักเขาฟัง แต่เพื่อนรักที่เขาไว้ใจเนี่ย กลับเป็นคนที่ไม่ได้เก็บความลับเขานะ ไปเล่าให้คนอื่นฟังต่ออีก คือแบบคันปากอะนะคะ คันปากแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเยอะแยะมากมาย คนอื่นก็ไปเล่าต่อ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 กัน สุดท้ายแล้วความก็แตกนะคะ ความลับเขาแตกจ้า คนคนนี้นะ คนที่ทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณนะ มาดูซิว่าเขากลั่นแกล้งอะไรคุณ คนคนนี้นะคะ คนที่เขาทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งคุณเนี่ย เขามีประเด็นอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามารู้ก่อน เดี๋ยวเรามารู้ทีหลังนะคะ ค่อยมาดูทีหลังว่าความลับอะไรเขาแตก พลังงานของคนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขามีประเด็นอะไรกับคุณ เขาทำอะไรกับคุณไว้ เขาสร้างเรื่องสร้างราวอะไรกับคุณไว้ เก้าดาบเลย ทำให้คุณเครียดนะคะ ทำให้คุณเก็บกด ทำให้คุณแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะนะคะ แล้วก็คือแบบว่าทำอะไรไม่ถูกเลย นะ ชีวิตเครียดมากนะ แล้วก็กลัว กลัวว่านะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำอยู่ จะ ทำให้คนอื่นเกลียดคุณ นะคะ คือเหมือนคนคนนี้ ไปพูดนะ สร้างเรื่องสร้างราวให้คนอื่นมาเกลียดคุณอะในสิ่งที่คุณทำอะ ใส่ร้ายป้ายสีผลงาน นะ งานที่คุณทำ ทั้งๆที่มันเป็นเหมือนกับว่างานที่คุณทำเนี่ยคือแบบคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณทำด้วยความซื่อสัตย์ คุณทำด้วยความสามารถพิเศษของคุณ นะ แล้วคุณก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคือแบบฉันไม่ได้เอาเปรียบใคร ฉันไม่ได้โกงใคร นะคะ อาจจะเป็นอาชีพ ที่คุณทำด้วยก็ได้ บางคนบางท่านก็เป็นหมอดูเงี้ย คือแบบก็นะคะ เอ่อ อาชีพที่ทำเนี่ยคือไม่ได้เก็บค่าดูแพงเลย แล้วก็สามารถจะปรึกษาได้นะคะ ถ้าแบบว่าไม่เข้าใจ ก็ทักมาถามอะไรได้ตลอดอะนะ คือแบบเป็นคนที่จิตใจเมตตาตลอดเวลา ไม่ได้เอาเปรียบ หรือว่าไม่เคยทวง บุญคุณกับใครนะ ทำดีให้ใครแล้วก็ไม่เคยหวังผลตอบแทนนะคะ ไม่เคยทวงบุญคุณด้วย นะ แล้วก็คือคนคนนี้คือแบบใส่ร้ายป้ายสีคุณ ว่าคุณโกงนะ ว่าคุณโกหก ว่าคุณหลอกลวงนะ ว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ นะ แล้วก็นะ เรียกว่านะ เอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองก็ได้ คือแบบว่า อืม สำหรับใครที่โดนใส่ร้ายป้ายสีเนาะ คือเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันเป็นอาชีพที่แบบเราต้องยึดนะ เราต้องรัก เราต้องทำด้วยความซื่อสัตย์ นะคะ รับเป็นที่ปรึกษา หรือว่างานที่ทำคือแบบว่าต้องซื่อสัตย์ บางคนท่านก็ทำงานเป็นพนักงานบัญชี นะคะ เขาก็หาว่าคุณโกงบัญชี โกงเงินอะไรต่างๆเนี่ย นะคะ เบิกเงินออก เบิกเงินจ่ายเงี้ย บางคนท่านคือแบบโกงในเรื่องของการเงินเนี่ย โดนต่อว่า นะ ไม่ซื่อสัตย์ หรือว่า คือทำงานยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน ก็แอบกลับบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้ โดนใส่ร้าย นะคะ คนคนนี้ใส่ร้ายคุณ เนาะ แล้วเขาก็โดนบ้าง ความลับของเขาก็เปิดเผยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า คนคนนี้ที่ใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งคุณเนี่ยนะ วิบากกรรมที่เขาจะโดน นะคะ เขากำลังโดนวิบากกรรมเล่นงานอยู่ ความลับ ที่เขาปิดบังอ่ะ เป็นเรื่องอะไร นะคะ มาดูซิว่าความลับที่เขาปิดบังแล้วคนอื่นมารับรู้อ่ะนะคะ เหมือนเขาไปเล่าให้เพื่อนรักเขาฟังเลยอ่ะ เนาะ เรามาดูความลับของเขานะ ที่มันถูกเปิดเผยดีกว่าวิบากกรรมเนี่ย Queen of Pentacles สิ่งที่เขาทำ เขาพยายามปิดบังเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เขา อันนี้สี่เหรียญ เจ็ดเหรียญ สิ่งที่เขาพยายามปิดบังด้วยนะคะ คือแบบ อาจจะเหมือนกับว่าไม่อยากให้ใครรู้อะนะคะ แต่คือแบบ อาจจะเก็บไม่อยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ เขาไปเล่าให้คนที่ไว้ใจประมาณนี้นะ แล้วไอ้เพื่อนที่เขาไว้ใจเนี่ย มันเก็บความลับไม่อยู่ โอ้ The Tower Six of Wands นะคะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มัน มันจะไม่มีใครรู้หรอก เพราะว่าเพื่อนรักเขาคงไม่หักหลังเขา แต่ว่า เพื่อนรักของเขาเนี่ยแหละสินะ ไปแพร่งพรายความลับของเขาให้คนอื่นฟัง นะคะ ทำให้คนคนนี้รู้สึกแบบกลัว กลัวความผิด นะคะ ผลงานที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำ นะ มันผิดพลาด มันล้มเหลวนะ แล้วคนอื่นก็รู้ด้วย นะ มันอาจจะเหมือนกับว่าเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับงานที่เขาทำนั่นแหละนะคะ มาดูซิ เพื่อนไปเล่าอย่างไร นะ เพื่อนไปเล่านะคะ ความลับอะไร ของเขา นะคะ เพื่อนไปเล่าอะไร เพื่อนรักของเขา ห้าถ้วย เพื่อนคนนี้ไปเล่านะ ไปบอกคนอื่นนะ ว่าคนที่ทำร้ายกลั่นแกล้งคุณเนี่ย คือแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุข นะคะ พูดทุกอย่าง ปรนเปรอทุกอย่างนะคะ ทำให้ตัวเองรวย ทำให้ตัวเองเพอร์เฟกต์นะคะ กินหรูอยู่สบาย หรือว่าพูดแบบเข้าข้างตัวเองอะ เอาดีเข้าตัว เอาชั่วใส่คนอื่น นะคะ คือไปเล่านะ ความผิด อาจจะเหมือนกับว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือว่าไม่รู้เรื่องจริง หรือว่าเรื่องไม่จริงแหละ แต่คือไปเล่าอะนะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ เป็นคนเนี่ยแหละ คนนี้เลย ที่ไปเล่าเรื่องราวของคุณให้คนอื่นฟัง ว่าคุณทำผิดอย่างนั้น คุณทำผิดอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ มีการที่แบบ บอกว่านะ ตัวเองไม่ได้ทำ ไม่ได้พูด ไม่ได้เล่า นะ ไม่ได้ไปเปิดเผย ไม่ได้ใส่ร้าย แต่ความลับมันก็เปิดเผย เพราะว่าคนที่รับฟังเรื่องราวของเขาเนี่ย คือไปเล่าบอกว่า เออ คนนี้แหละเป็นคนพูด คนนี้แหละเป็นคนใส่ร้ายป้ายสี คนนี้แหละเป็นคนที่หาเรื่อง นะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่านะ มีคนมารู้ว่า เออ คนนี้แหละนะคะ นินทาคุณ หรือว่าไอ้คนที่มาคอมเมนต์แม่หมอก็ได้นะ มีคนรับรู้นะคะ แล้วก็มาบอกว่าเนี่ย คน คนข้างๆเนี่ยแหละ คนที่ฉันรู้จักเนี่ยแหละ มันเข้ามาคอมเมนต์ เวลา นะคะ เวลาที่แบบมีคลิปของแม่หมอแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ มันก็เข้ามาคอมเมนต์ นะ แล้วก็ทำให้คนคนนี้นะมีความที่แบบอืม คือพูดออกมาแล้วอะนะโดนจับผิด จับผิดได้ก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงแล้วตอนนี้ รู้สึกเสียใจ รู้สึกกลัวความผิดด้วย นะคะ โดนจับผิดได้แล้วก็ ตัวคุณอาจจะรู้ด้วยนะคะในสิ่งที่เขาพูด เรามาดูซิว่านะ ความลับของเขาเนี่ยคือนอกจากที่เขาใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณแล้วนะเป็นคนนินทาคุณเป็นคนเอ่อพูดจาให้ร้ายคุณ สามถ้วย ความลับของเขา The Moon น่าที่จะเป็นในเรื่องของ แปดเหรียญ สิ่งที่เขาทำความลับเกี่ยวกับการที่เขา พยายามที่จะ แย่งของรักของคนอื่น ไปเป็นกิ๊กคนอื่นน่ะแล้วก็อยากได้คนนั้นมาเป็นสามีของตัวเอง หรือว่าพูดบอกว่านะคะตัวเองเนี่ยเป็นตัวจริงนะทำตัวเหมือนกับว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะคะทั้งๆที่ตัวเองไปเป็นกิ๊กเขาแต่บอกว่าเออเหมือนตัวเองเป็นภรรยาเป็นสามีอ่ะนะเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยทั้งๆที่ตัวจริงเขาก็นอนอยู่บ้านเฉยๆนอนอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่แต่ตัวเองเนี่ยคือแบบมาเป็นกิ๊กแล้วก็มาโพธนา นะมาบอกคนอื่น ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวจริงจ้าพูดเหมือนตัวเองเป็นตัวจริงแต่ที่ไหนได้เป็นตัวสำรอง นะสำรองคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะคะไม่อาย นะพอคนอื่นมารู้ทีหลัง นะคะ ก็คือแบบหน้าด้านหน้าทนอะนะคะประมาณเดียวว่า เออ ฉาบปูนไว้แล้วหน้าเขาฉาบปูนไว้แล้วแม้จะมารู้ความจริงทีหลังว่าเขาอ่ะเป็นกิ๊กนะคะเป็นคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ นะแต่นะก็พยายามที่จะ หน้ามึนหน้าทนหน้าด้าน นะคะที่จะ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภรรยา ของคนคนนี้นะคะก็ประกาศบอกเนี่ยคือแบบว่าฉันเป็นคนที่ถูกต้องณที่นี้นะใช่ เธอเป็นคนที่อยู่ที่นี้แล้วเธอเป็นภรรยาของเขาแต่ถ้าแบบเขากลับบ้านเขาก็กลับไปหาภรรยาที่ถูกต้องตามจารีตประเพณีกฎหมายนั่นแหละคนคนนี้คือไม่ไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นกิ๊กค่ะ นะคะฉันไม่ไม่ยอมนะอย่ามาว่าฉันแบบนี้นะฉันเป็นภรรยาคนหนึ่งของเขา นะเขาแบบเออเวลาเขาแสดงออกกับฉันนี่คือแบบว่าเขาไม่อายไง คือแบบว่าอาจจะผู้ชายอาจจะให้เกียรติก็ได้นะคะคือเขาสำนึกผิดในความผิดของเขานั่นแหละเขาก็เลยให้เกียรตินะคะคือมันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดไง นะคะก็ไม่โทษเนาะไม่โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โทษเขาคนเดียว แต่ในเมื่อผู้ชายให้เกียรติเขาก็ถือว่าเออนะคะเขาก็มีความที่แบบมั่นหน้ามั่นใจว่าเขาไม่ผิดแต่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ฟ้าดินรู้ นะคะกฎหมายรู้ถ้าตัวจริงเขารู้เธออาจจะโดนฟ้องนะคะเออ เรียกว่า อาจจะ เรียกร้องความเสียใจด้วยโดยการที่นะเรียกเงินนะคะ มาแทนความเสียใจด้วยก็ได้นะคะฟ้องเอาเงินนะคะโดนฟ้องเอาเงินแน่ๆถ้าแบบตัวจริงเขารู้นะ เรามาดูซิว่าความลับของคนคนนี้อีกนะคะเป็นเรื่องอะไร หนึ่งนะคะเป็นคนที่ชอบนินทาคนอื่นแล้วนะ คนอื่นรู้ว่าคนนี้นะเป็นคนที่ปากหอยปากปูนะคะสองเป็นกิ๊กของชาวบ้านแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นกิ๊กนะก็ยังมีความหน้าด้านหน้าทนนะว่าตัวเองเป็นตัวจริงอยู่ณพื้นที่แห่งนั้น ข้อสามนะคะความลับของเขาคนคนนี้คืออะไร โดนแพร่งพรายแล้ว Page of Swords Three of Wands ฝนจะตก The Temperance ความลับของเขา The Judgment โดนตัดสินเรื่องแน่นอน ความลับที่เขาไม่เคยบอกใครอันนี้คืออาจจะเป็นเวรกรรมนะที่เขารู้แล้ว นะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย การที่เขาเป็นกิ๊ก กับคนอื่นนะคะแอบลักกินขโมยกินเนี่ยไม่ถูกต้องตาม จารีตประเพณีผิดศีลธรรมนะคะหนึ่งแหละนะอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวเมือง สอง นะคะ ไม่ได้นับ ถูกยกย่องให้มาเป็นตัวจริงแน่ๆในบั้นปลายชีวิตก็ยังเป็นตัวสำรองแล้วก็ยังมีตราบาปติดตัวที่บอกใครไม่ได้ นะคะเป็นตัวสำรองแล้วก็มีตราบาปติดตัวที่บอกใครไม่ได้ นะคะอืมแล้วก็เวรกรรมคือแบบก็เป็นตัวสำรองอ่ะคือต้องรอให้คนคนนี้มาหาหรือว่ารอให้คนคนนี้คิดถึงก่อนเขาถึงจะมา เพราะว่ายังไงยังไงเขาก็ยกย่องเทิดทูนคนคนนี้ขึ้นมาไม่ได้นะคะประมาณนี้เนี่ยแหละคือความเจ็บปวดที่แบบจะต้องกินน้ำใต้ศอกมันชอกช้ำอารมณ์นี้นะคะเวรกรรมของคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเล่า หรือว่านะคะเออไป เล่าความทุกข์ให้คนอื่นฟังได้อะคือต้องเก็บไว้ในใจไงก็เธอทำผิดศีลธรรมนะเธอจะไปเล่าให้ใครมาสมเพชเธอล่ะอารมณ์นี้นะคะ มาดูเรื่องที่สี่ เรื่องที่สี่นะคะ ความลับของเขา เจ็ดถ้วยโอ้โห ทำอะไรไว้เยอะแยะมากมายเนี่ยเธอ เรื่องความลับของเขานะคะมันเป็นสิ่งที่เขา ค่อนข้างที่จะ อืมก่อนหน้านี้ก็ โอ้ นะไม่ธรรมดาบริหารเสน่ห์นะคะ คือคนคนนี้หวังที่จะมีแฟนภรรยาสามีคนรักเพื่อ เพื่อแก้เหงา นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ อืม ความต้องการนะคะ ในรูปแบบของการที่แบบ เอ่อ บนเตียงอะไรเงี้ย นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ คือ แค่หวังแค่นะคะ ผ่อนคลาย นะ ความรู้สึกนะคะ คือแบบแค่มีอะไรเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็หวังเหมือนแค่ได้เงินมาใช้ นะคะ ไม่ได้หวังรวย ไม่ได้หวังอยากจะเป็นตัวจริง นะ ถ้าแบบว่าคนนี้ไม่ให้ตังค์นะ ฉันก็จะไปหาคนใหม่อารมณ์นี้ นะคะ คือไม่ ไม่ได้ยึดติดกับการที่แบบว่าจะต้องมาเอาคนนี้มาเป็นสามีภรรยาตัวจริงอ่ะ คือแบบจะหาไปเรื่อยๆ จนกว่าคนคนนี้จะไม่ให้เงินใช้ นะคะ คือใช้ความรักใช้ร่างกาย ปรนเปรอเพื่อที่จะได้เงินมา มา มาเหมือนกับว่า มา มาใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะคะ เหมือน เหมือน เอ่อ เหมือนคนขายบริการอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไม่ใช่ แต่คือกินทีละคน นะคะ แต่ว่าคือผ่าน ผ่านมาเยอะแล้วแหละ คือไม่ยี่หละกับร่าง ร่างกายของตัวเอง ไม่รักตัวเอง ใช้ร่างกายตัวเองหาเงินหาทอง นะคะ เป็นอาชีพเสริมได้ แต่ว่าเป็นแบบเกรด เกรดที่แบบคือ ถ้าคนนี้เขาไม่ ไม่สนใจไม่รัก หรือว่าทิ้งละนะคะ ไม่เลี้ยงดูปูเสือละ ก็จะหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่ยึดติดเนาะ ก็โอเคนะคะ ถ้าแบบยอมรับได้ตรงนี้ นะ แต่รู้สึกว่าผ่านมาเยอะแยะมากมาย นะ ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันอารมณ์นี้ <laughs> ต้องกล้ำกลืนและอดทนนะคะ เรามาดูซิว่า เรื่องที่ห้านะ ความลับ นะคะ คนที่กลั่นแกล้งคุณเนี่ย ที่เขาจะรับวิบากกรรม เขาจะรับวิบากกรรมเรื่องอะไร สิบถ้วย สิบถ้วย เจ็ดดาบนะคะ ต้องกล้ำกลืนและอดทน นะ ประมาณนี้เลยนะคะ มีความสุขนะคะ บนความทุกข์ที่แบบกล้ำกลืนฝืนทน นะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะ เรียกว่า the devil the fool นะ ประมาณที่แบบ ยิ้มรับ นะ ยิ้มสู้อะไรเงี้ยนะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของความทุกข์อ่ะ คือความสุขไม่มีหรอกนะคะ ความสุขครอบครัวไม่มี แล้วก็คือถ้าแบบว่าอายุมากแล้วนะ ก็รู้สึกว่าบั้นปลายชีวิต อาจจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าหากไม่รู้จัก จัดการนะคะ จัดสรรในเรื่องของการเงิน นะคนนี้ ถ้ายังนะมัวแต่ที่จะ เหมือนหาความสุขใส่ตัวไปวันๆหนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นกิ๊กอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบไม่รู้จักนะคะ หาคู่รักเป็นของตัวเอง บั้นปลายชีวิตอาจจะต้องนะคะ อยู่คนเดียว นะ ตายคนเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่มีลูกก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีลูกเต้า แล้วก็นะ ให้พ่อให้แม่เลี้ยงอะไรเงี้ยนะ คือไม่ค่อยที่จะส่งเสียเงินทองหรอก นะ ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักตัวเอง เห็นแก่ตัวในเรื่องของความสุขของตัวเองนะคะ คือที่ไปทำงานทุกวันนี้ก็หากินหาใช้ให้ตัวเองอะนะคะ น้อยมากที่จะส่งเงินส่งเสียเลี้ยงดู นะคนทางบ้าน นะคะ ก็ค่อนข้างจะหลงระเริง ในรูปรสกลิ่นเสียง ในสังคม นะเพื่อนฝูงอารมณ์นี้เลยนะคะ คือแบบกินหรูอยู่สบายคนเดียวเห็นไหมนะปีศาจตัวนี้คือแบบถือถ้วยนะกินเหล้ากินเบียร์คนเดียวไม่ได้สนว่า คนในครอบครัวคนทางบ้านจะเป็นยังไง นะคะ กินหรูอยู่สบายนะฉันรักตัวเอง รักความสะดวกสบายของตัวเองนะคะ เห็นแก่ตัวนะเป็นอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยส่งเสีย นะเงินทองนะกลับบ้านก็ได้ พ่อแม่อาจจะลำบากอันนี้เราไม่รู้นะคะ แต่ว่าหน้าไพ่บอกว่าเขาแบบคือทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองอะคนเดียว กินหรูอยู่สบาย นะคะ กินเหล้าเมายาติดเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วมาดูซิว่านะคะแล้วก็วิบากกรรมที่เขาจะได้รับนะคะตอนนี้เวลานี้เขาเจอวิบากกรรมอะไรแล้วเนี่ย The Sun ยังนะคะยังหลงระเริงนะคะ ระเริงหรือเปล่าเนี่ยนะชื่อระเริงหรือเปล่านะคะยังหลงระเริงนะคะในรูปรสกลิ่นเสียงความสุขนะคะความใคร่ตัณหาราคะนะคิดว่าตัวเอง นะมาถูกแล้วแต่อีกสักพักหนึ่งสิบดาบจ้ะนะสิบดาบ หน้าที่จะเป็นในเรื่องของ อาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับว่าคนที่เขารักมากๆเนี่ยนะคะ รักมากๆแต่ไม่สามารถที่จะครอบครองได้ ประมาณนี้นะไปรัก ไปแอบรักแอบชอบนะสามีชาวบ้านภรรยาชาวบ้าน แล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะครอบครองเป็นของตัวเองได้ ก็เลยต้องทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัส นะคะรอให้เขามาหา แล้วก็เขาก็ไม่มานะคะอยากเป็นตัวจริงเดี๋ยวเขาจะไปหลงรักผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าคือเขาอยากได้เป็นภรรยาเป็นสามีตัวจริงอะ แต่นะคะการที่เขาทำเวรทำกรรมกับคนอื่นหรือว่าเป็นกิ๊กตรงเนี้ยนะคะคือมันมันจะมีคนที่แบบว่าเออรู้ทั้งรู้นะคะ รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันเรียกร้องอารมณ์นี้ อยากเป็นตัวจริง แต่ก็เป็นตัวจริงไม่ได้ นะคะ ก็ต้องเป็นตัวสำรอง กินน้ำกินน้ำใต้ศอกมันชอกช้ำ นะคะ วิบากกรรมของเขาคือจะไปรักคนที่เขารักมากๆ อยากได้เป็นตัวจริงนะ อยากเป็นภรรยาเป็นสามีตัวจริง อยากถูกต้องตามกฎหมาย นะคะ แต่ก็ต้องแอบรักแอบชอบนะคะ อืม แล้วก็ผิดหวังเสียใจ แล้วก็นะคะ คือแบบ ต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะนะคะ ต้องแอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ โดยที่แบบว่า โดนสั่ง โดนสั่งห้ามว่าเธอต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วฉันจะมาหาอารมณ์นี้นะ ต้องเจ็บปวดทรมาน นะ เหมือนจะเป็นตัวจริงแต่ก็ไม่ได้เป็นสักทีนะคะ โดนสั่งห้ามนะ ว่าให้เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่แบบนี้ อยู่แบบสงบสงบ เสงี่ยม เงียบเงียบ เจียมตัว ไม่งั้นจะโดนนะ ตัวจริงเขาพิพากษาตัดสินฟ้องร้องเอาอะนะ อยู่เงียบเงียบ อย่าเปิดเผย นะ โดนสั่งห้าม อึดอัดนะ คนคนนี้คือแบบแอบ ถ้าแบบว่าอยากจะเป็นภรรยา เป็นกิ๊กก็ต้องนะ เงียบเงียบ สงบเสงี่ยม เจียมตัว กินน้ำใต้ศอก นะ จนกว่าจะรู้ทีหลัง จนกว่าจะสำนึกทีหลังแหละนะ ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงได้ เนี่ยคือแบบทุกข์ทรมานมากเลย นะคะ แต่เมื่อรู้สึกตัวก็สายเสียแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะบั้นปลายชีวิตคือแบบเขาอาจจะไม่มาหาอีกแล้วก็ได้ เขาอาจจะเลือกที่จะไปอยู่กับภรรยาตัวจริงของเขา มีบ้านหลังใหญ่อยู่นะคะ บั้นปลายชีวิตอาจจะต้องอยู่คนเดียว แก่แล้วจะจะหาคู่รัก นะที่ไหนมารักมาชอบล่ะนะคะ คือคิดได้ก็สายเสียแล้วประมาณนี้ สุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็จะอยู่คนเดียววิบากกรรมของเขานะคะ คนคนนี้ก็ไม่ต้องนะคะไปเอ่อรู้สึกสมเพชเวทนา เพราะว่าเวรกรรมสิ่งที่แต่ละคนทำคือแบบมันกรรมมันไม่เหมือนกันอะนะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ ในสิ่งที่เขาทำก็ปล่อยเขาไปเถอะ นะ คือแบบว่า ทำไม่ดีหลายอย่างอะนะคะ คือทั้งปากมากปากหอยปากปูนะ อิจฉาริษยาคนอื่นนะ แล้วก็ไม่ดูตัวเองว่าตัวเองเป็นคนผิด เป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนที่แบบว่าเออแอบลักกินขโมยกินก็ไม่รู้สึกผิด นะคะ แล้วก็ยังนะ มีหน้ามาทำชั่วเรื่องอื่นอีกนะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะ ริษยาคนอื่นนะ อิจฉาการงานของคนอื่น อิจฉาการเงินของคนอื่น นะคะ คือแบบว่า คือไม่รู้จะขุดคุยเอาความไม่ดีของเขานะคะ คือแบบ คือมันสุดเยอะอะนะ มันเยอะหลายเรื่องหลายราวด้วย นะคะ ก็ยังไม่สำนึกอีกนะคะ ตอนนี้เวลานี้ก็ยังไม่มีการสำนึก นะคะ เพราะว่าเวรกรรมหนักๆมันยังไม่ ไม่ ไม่ทำโทษเขา ไม่ลงโทษเขานะคะ ก็ปล่อยเขาไป นะ ทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นแหละนะคะ เออ จนกว่าเขาจะสำนึกอะ เนาะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขขอบคุณทุกการติดตามค่ะ